เกมนี้ โจทย์จะอยู่ที่กระดานคำตอบจะอยู่ที่หน้าจอของท่าน โจทย์มันมีสีตามข้อไหนให้มันคลิกตามในข้อนั้นในเครื่องของเรา ให้ถูกนะครับห้ามตอบผิดนะ แล้วเวลาเฉลยถ้าถูกมันจะมีสีเขียวถ้าผิดจะเป็นสีแดงไม่ต้องอายครับ อาจารย์เลยเนาะจะได้กดทัน จอตัวเองกันแหละค่ะอ่าคลิกที่จอตัวเอง พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ข้อที่หนึ่ง เอานะ ไปครับ ข้อสอบวันวิทยาศาสตร์ม.ปลาย มาครับ ในการเตะลูกบอลต้องการให้ระยะตกไกลที่สุด ควรเตะลูกบอลได้มุมเท่าไหร่ครับทำมุมที่เท่าไหร่ครับ กับพื้นนะครับ กี่องศาครับ ตอบครับตอบตอบ สิบ เก้า อย่าคิดโดน เอาเบิ้งของไอซ์เลยเอาเบิ้งก่อนแรกเอาเบิ้ง หมดเวลาครับโอ้ โจทย์บอกว่าต้องการเตะฟุตบอลให้ได้ไกลที่สุดควรเตะฟุตบอลทำมุมเท่ากับเท่าไหร่กับพื้นคำตอบก็คือทำมุมเท่าไหร่องศาโลก อ่าเท่ากับ สี่สิบห้า องศายินดีกับคนที่ตอบถูกด้วยนะครับ